อันนี้น่าจะไม่จบประโยคนะคะนะคะแม่หมอว่ามันยังไม่จบประโยคไปละคนดูแม่หมอก็ไปเหลือสี่ร้อยกว่าคนน่าจะคิดว่าจะจบแล้วแล้วก็จะแปลให้พอได้แค่นี้ว่าคนที่ไม่สนใจนะคะ คำนี้มันแปลเหมือนจะแปลแล้วไม่เป็นภาษาไทยเอาแค่ว่าการเคารพซึ่งกันและกันเป็นมารยาททางสังคมของผู้รู้และเป็นผู้รู้ว่าเป็นปัญญาชนเท่านั้นพอนะคะขอบคุณนะคะส่วนคำแปลต่อมาเนี่ยแม่หมออ่านดูแล้วมันไม่ค่อยจะได้ใจความนะคะแล้วก็แม่หมอยังไม่มีความสามารถพอที่จะแปลเป็นภาษาได้สละสลวยและส่งต่อถึง เอฟ ซี ให้เข้าใจเพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตแปลเท่านี้ค่ะเราไม่รู้เราต้องบอกว่าเราไม่รู้นะคะ อ่ามีคอมเมนต์มา นิดหนึ่ง นิดหนึ่งเขาว่าจันคนเดินดินมีใครรู้ยังคะว่าช่องมดที่เขาพูดถึงคือใครผมพอจะเดาออกแล้วครับ เอ่อ จริงๆเขาพูดถึงช่องมอดอนะคะเพราะคนอยู่ใกล้ลุงถ้าเป็นมอดอก็เป็นแค่นั้นค่ะที่ว่าว่าเป็นหญ้ารกๆแต่เขาอาจจะหมายถึงมด หนูแมลงสาบที่ไหนอันนั้นแม่หมอไม่รู้จริงๆค่ะนะคะ คุณธมนวันค่ะดีครับแม่ใหญ่สวัสดีขี้เมี่ยงสวัสดีค่ะนะคะขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจกันขี้เมี่ยงรู้ไหม ว่าเฮดอก็พูดถึงใครยังเป็นปริศนาธรรมอยู่แต่ไม่เป็นไรสาระจริงๆเราแค่มาคุยกันเล่นๆแม่หมอก็เอาคอนเทนต์เข้ามาคุยกันแต่สาระที่เขาพูดถึงช่องมดนั่นน่ะไม่มี เราอาจจะ ไม่พูดไม่พูดถึงแล้วก็ได้เพราะไม่มีจริงๆมีอยู่เรื่องเดียวคือเขาแสดงความเขลาของเขาไปว่าคนอื่นว่าบ้านรก ไปดูว่าคนอื่นไม่รู้จักกวาดบ้านไม่รู้จักได้ถางหญ้าโดยที่เจ้าของบ้านออกมาพูดชัดเจนว่าบ้านผม ถ้าหญ้ามันรกเดี๋ยวผมจัดการเอง ยังไม่เข้าใจ ค่ะ เอาขี้เมี่ยงเป็นอะไรเหรอคะช่องเดี้ยงไปแล้วเกิดอะไรขึ้นคะนะคะเกิดอะไรขึ้นถูกปิดกั้นการมองเห็นก็ลองขยันออกมาพูดแบบนี้ค่ะแรกๆแม่หมอก็ถูกปิดกั้น คือ แน่นๆไปเลยคะ ไข่เจียวจ้ะ จ้ะ หลานจะกินไข่เจียวนะคะเดี๋ยวแม่หมอต้องลงละอีกสามนาทีก็คุยคุณ ดูแต่บ้านคนอื่นสกปรกใช่เลยลืมดูบ้านตัวเองว่ามันเน่าแล้วใช่คนประเภทนั้นน่ะลืมดูบ้านตัวเองว่าหมกอะไรไว้เผลอๆตอนนั้นน่ะส่งกลิ่นแล้วด้วยซ้ำแต่ด้วยความคุ้นชินอยู่กับสิ่งเน่าสิ่งสกปรก สิ่งเหม็นๆนะคะสิ่งโสโครกจนชินเลยจมูกมันชินไปว่าไอ้เน่าๆอยู่ที่บ้านเนี่ย ไม่รู้แต่พอไปเห็นบ้านอื่นโอ้ยรกจังเอามาแล้วขอบคุณมาแล้วผู้ช่วยผู้ช่วยมาแล้วค่ะคุณตามหาความจริงแปลว่าการให้เกียรติซึ่งกันและกันคือมารยาททางสังคมของผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นปัญญาชนคนที่ไม่คำนึงถึงจะบ่งบอกตัวตนและต้นทุนทางสังคมให้ของเขาได้ชัดเจนขอบคุณมากค่ะเนี่ยผู้ช่วยผู้ช่วยเลยผู้ช่วยช่องแม่หมอตัวจริงเลยขอบคุณมากๆค่ะเราแปลแล้วเข้าใจเลยค่ะเพราะแม่หมอแปลออกจะไม่รู้เรื่องแปลอีกครั้งนะคะแปลครับการให้เกียรติซึ่งกันและกันคือมารยาททางสังคมของผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นปัญญาชนคนที่ไม่คำนึงถึงจะบ่งบอกตัวตนและต้นทุนทางสังคมของเขาได้อย่างชัดเจนว่าเขานั้นระดับไหน ถูกต้องนะคะเข้าใจเนาะเข้าใจที่แม่หมออ่านใช่ไหมคะเขาแปลให้นะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนะคะเออใช่ถ้าเราแปลแล้วเราเข้าใจตรงกันว่ามดคือมอดอนั่นคือเขาเป็นคนดีมากๆแล้วให้การช่วยเหลือช่วยเหลือและอดทนมานานมากอยู่เคียงข้างมานานสองปีกว่านะคะคนเคียงข้างลุงออกไปเยอะมากยังมีช่องใหญ่เหลืออีกช่องหนึ่งคือมอดอเนี่ยค่ะแม่หมอขออนุญาตยืนยันว่าเข้าใจว่าเป็นมอดอจริงๆค่ะนะคะคือย่าน้องจันเจ้าช่องเคียงข้างลุงไม่เคยตอบโต้ใครช่องนี้เป็นคนดีช่วยเหลือทุกคนต้องการความช่วยเหลือด้วยนะคะแต่อาจจะขัดใจบางคนจริงไหมคะนะคะเขาก็ต้องขัดอกขัดใจบางคนนั่นแหละเราก็คิดว่าเป็นธรรมดาเนาะของมนุษย์มีชอบมีรักมีเกลียดมีชังเป็นเรื่องปกติอยู่คู่กับมนุษย์อยู่แล้วค่ะอุ้ยจันหอมสวัสดีค่ะจันหอม Channel Channel มาเยี่ยมเยือนช่องแม่หมอขอบคุณมากๆกำลังจะไปแล้วให้เวลาอีกหนึ่งนาทีเท่านั้นอยู่นานก็เห็นใจแล้วก็สงสารคนที่จะมาจกคลิปเขาดูนานเกินเป็นชั่วโมงสงสารเขาค่ะตอนนี้ก็อาจจะเราอาจจะทำไฮไลท์เพื่อประโยชน์ของอันนี้ไฮไลท์ก็คือช่องของแม่หมอเองว่าอาจอยากจะต้องมี